ดีค่ะมื้อนี้ก็มาเอ่อสิรดเอ่อน้ำเอื้อย อันนี้เอื้อยผู้ใหญ่จากพี่อิ๋วจ้ะนี่พี่อิ๋วคือน้องเสื้อเหลืองนั่นคืออันจักไผบ่จักอันนี้นะ
สวัสดีจ้า อืม สวัสดีหุ่มพึก
สำหรับพี่หุ่มพึกอันนี้นะ
พี่ไม่เอาแก้วแก้ว
ใส่เอาแก้วเจ้าบ่ได้เอามาบ่
แก้วเหอะนุ่นๆตั้งไหนมาก
เด้อ
รู้จักแล่นไปหับหนูแมวเออมึงเนี่ย
อืม
แล่นไปครับใช่ไหม
อืม
อืม
เห็นรถมาแล่นไปหับ
เอาคันห้าอยู่สะจุน
อืม
เอาแต่งคันห้าอันนั้นซะก่อน
ไม่ก็เอาแล้วก็พี่หลับกันถ้าจะนั่งเราเราจีหลับไม่ได้เราเอานี่เราซื้อน้ำ
ถวาย อ๋อ
เอาคุณพี่คะมื้อนี้มื้อสันวันดี
ฮะ อืม
วันปีใหม่สงกรานต์
อืม
ขนมนุ่งเฮ็ดอิหยังให้คุณพี่เครื่องใจหรือเฮ็ดอิหยังเว้าผิด
จ้า
ก็ขออโหสิกรรมให้น้องให้นุ่งเด้อคุณพี่เด้อให้คุณพี่อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีไปหม้องใดก็มีให้แต่ให้คนฮักคนแพงเด้อคุณพี่เด้อ
จ้า จ้า สา สา ธุพรนั่นแหละพรเนี่ยมันประเสริฐก็ขอให้กลับไปหาน้องหานุ่งเด้อ
สาธุ
ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุค่ะคุณพี่
อย่าเจ็บอย่าจน
ค่ะสาธุ
มีแต่คนหักคนหอมเด้อสาธุ
สาธุอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีแรง
อืมสาธุมื้อนี้ก็มื้อสันวันนี้มื้อสงกรานต์สิ่งใดที่ลูกน้องได้ทำล่วงเกินหรือว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมลูกน้องขอโทษขออภัยเด้อลูกพี่เด้ออย่าเครียดอย่าหยังลูกน้องฮักแพงกันไว้คือเก่าฮักหลาย
จ้า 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 คือกันคือกันจ้า
ลูกพี่ฮักหลายก็ให้ลูกพี่อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของน้องของนุ่งไปนานๆด้วยนะคะ
สาธุสาธุขอให้น้องนุ่งมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
สาธุ มาในสิหดนะสา
สาธุคุณ
ธุ
ร่ำรวยร่ำรวยเฮ็ดหยังกะ
สาธุ
ค่ะ
มีแต่คนหักคนแพงเด้
จ้าส
อจ้า
สาธุ
าธุ
จ้า อยู่เย็นเป็นสุขจ้า
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็น
อยู่เย็น
คือกัน
เป็นสุ
เป็นสุขเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็น
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุขอโทษนะคะ
เป็นสุ ข
สาธุเอาเลยจ้า
คุณแม่ขอโทษเด้อจ้ะ
จ้า
รดน้ำสงกรานต์
สาธุ
อืม
สาธุเอา
ค่ะ
เอาคันห้ามาเนี่ยอันนี้จับความจุน เดี๋ยวจะเอาไปนั่น วางวางนั่นหรอก
เอาคุณพี่ ข้าน้องโหสิกรรมให้น้องให้นุ่งก็รับขันหาน้องนุ่งเด้อข้าน้องนุ่งเฮ็ดอิหยังผิดก็
อืม อืมอืม
แล้วน้ำตาเชื่อย
อโหสิกรรมให้กันเด้อคุณพี่
ขอโทษขออภัยเด้อเฮ็ดหยังก็ได้พี่ฮักแพงอืม
พี่อยู่อีหลีคุณพี่คันเฮ็ดอิหยังผิดก็ได้
ฮักแพงน้องนุ่งเฮ็ดหยัง
คุณพี่อืม
น้องก็ น้องน้องก็แพงลูกพี่พี่เอ้ย
อืมแพงเด้อคุณพี่แพงค่ะ
น้องนุ่งเฮ็ดหยังก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ถ้าเฮ็ดอิหยังผิดเว้าอิหยังผิดก็
ฮักแพงกันคือเอื้อยคือน้อง
อโหสิกรรมให้น้องให้นุ่งเด้อคุณพี่เด้อ
อืม อืมอืม
คือกันเด้อกันเฮ็ดหยังผิดก็
ค่ะ ค่ะ
จ้า บ่บ่เครียดดอก
ค่ะ
ไป
พี่ <laughs> เข้าใจความรู้สึกอยู่เนาะ
บ่เคยบ่มีบ่มีหมู่ผู้ใดเฮ็ด
อืม ค่ะ ค่ะคุณพี่
จ้า
จ้าสา
เข้าแพงกันฮักกันแพงกันคุณพี่สาธุ
จ้า จ้า
ฮักแพงกันเนาะ
ฮักแพงกันค่ะ
จ้าฮักแพงกันลูกพี่ฮักแพงกัน
อ๋อ
ฮักแพงกัน
ฮักแพงกัน ฮักแพงกันคุณพี่
สามพี่น้องฮักแพงกัน
ฮักแพงกันเฮามีแต่เฮา
อืม
ฮักแพงกัน
อืม
อืม เนาะคุณพี่ฮักแพงกัน
อืม
ค่ะ
ใส่กระดาษ
โอ้ยอุบลราชง นึกว่าโทษน้ำกัน
อืม
อ่า
ซื่อๆฮัลโหล
Guten Tag.
คุณสมศักดิ์ Mhm. Ja. Aber wir hat geweint, dass sie, wir haben so wie gestern gemacht.
อ้อ
Überraschung.
อุบลา
Sitzen ได้พลัด
Ist Bio eine Heulsuse oder was?
อย่าผิววายการรดน้ำก็ผ่านไปแล้วนะคะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์สัตว์
สุขสันต์วันสงกรานต์เนาะ
สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทย
Ja. อืม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
เราให้แล้ว
อ่ะอ่ะ
อ่ะพออยู่เราค่ะ
เออมื้อนี้ก็อุบลาช่องก็ขอขอปิด ปิดคลิปเนาะบอกบ่เป็น
ปิดคลิปค่ะ
จ้าสวัสดีเด้อสวัสดีปีใหม่เมืองไทยนำเด้อ
จ้า
สวัสดีสงกรานต์เด้อสุขุทุกคน
จ้า เออเออปีใหม่ไทย
สุขสันต์วันปีใหม่สงกรานต์เด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนให้ร่ำให้รวย
ปีใหม่ไทย
สุขีสุขขัง
พ้นจากโรคโควิด
พ้นจากโรคโควิดเด้อทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวยมวนๆให้เฮงๆรวยๆไปเฮ็ดหยังก็ได้
จ้า สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
มื้อนี้ส่ำนี้ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ
ย
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ
บอกบ่เป็น
จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย
เนี่ยซื้อมานี่ก็บ่